ครับผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ช่วงของ Smart MakeOver เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ เรียกว่าช่วงนี้ใครๆหลายๆคนผู้ชมทางบ้านก็รอดูเหมือนกัน เพราะว่าเป็นเรื่องราวหนึ่งนะครับที่เรียกว่า MakeOver นะครับเป็นใครหลาย
ใช่
ๆ คนที่แบบรู้สึกว่าเออชีวิตฉันอยู่เฉย ๆ มานาน บางทีก็ 40 ปลายๆ50 ต้น ๆ หรือ 60 กว่าหรือ
อืม
70 เป็นวัยที่เรียกว่าทำงานมาเรียกว่าเต็มพิกัดแล้วก็อยากจะต้องชดเชย
อ่า อืม
แล้วก็อยากจะเติมเต็มให้กับตัวเอง
อืม
พอตัวเองดูดีเนี่ยสิ่งที่กลับมาเนี่ยคือรอบข้าง รอบข้างอาทิเช่นเรื่องแรกคนทักนะครับชีวิตก็สดใส
ใช่ อืม อืม
รู้สึกมี energy ในตัว ยิ่งคนข้างกายทักแล้วก็พี่หมอมาศมัน alert สุดยอดนะครับหรือบางทีคุณลูกก็บอกคุณแม่คุณพ่อว่าเออดูดีขึ้นดูเปลี่ยนแปลงขึ้น
อ่า อืม เออ
ทีนี้เราก็เลยมีเรื่องราว
อืม
story ตรงเนี้ยกลับมานำเสนอ
อืม
เพราะว่ามันเป็นสาระสำคัญแล้วยิ่งนะครับในคลิปที่จะนำเสนอต่อไปเนี้ย
อืม
มันเป็นคลิปที่มีพิเศษเลย แต่เป็น
ใช่
private จริงๆนะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่ามีอาจารย์เลิกวรจิตนะครับ ท่านเป็นเขาเรียกว่ากูรูเป็นทั้งผู้ที่แบบว่านำเสนอในศาสตร์ของเขาเรียกอะไรพี่หมอโงเฮง
อืม ใช่
นะครับฮวงจุ้ยนะครับ
อืม
เป็นที่ปรึกษาของเขาเรียกของบริษัทอะไรนะ
เอ่อทำไม
ของเบียร์ช้างด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ของคุณเอคุณต่อนะครับ ในเรื่องของดวงและฮวงจุ้ยหลายเรื่องราวมาก พอดีท่านแวะมาที่คลินิก ประกอบกับพี่โอคนไข้ก็อยู่ที่คลินิก
อืม
มาปะเจอกันปะแบบนี้พี่หมอมาศ
อืม
ปะแบบนี้ปะปุ๊บก็เลยมานั่งคุย
อืมอืม อืม
โดนและตรงเป็นแบบไหนน่าสนใจ
อ่า เดี๋ยวไปติดตามชมคลิปกันก่อนครับเดี๋ยวงงงกันไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวก็มาคุย ครับผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้นะเราอยู่กับพี่โอนะครับ ชีบินตรงมาจากปอยเปตไม่ใช่จังหวัดอะไรนะ
โอ้ใช่ ซานฟรานซิสโกค่ะ
ซานฟรานซิสโกทำอะไรที่นู่นคะ
เปิดร้านอาหารค่ะ ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้า
วันนี้แนะนำให้พี่โอรู้จักอาจารย์เลิกวรจิตนะครับและข้างๆคนนี้เนี่ยก็คือคนที่สวยๆเนี่ยก็คือ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เพชรนานะคะอ๋อพี่เพชร <laughs> เป็นภรรยาของอาจารย์เลิกจริงๆแล้วอาจารย์เลิกเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของ
ครับ
เอาง่ายๆนะขออนุญาตพูดนะ ของรัฐมนตรีบ้างสสบ้างแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ
ครับ
เป็นสินแสที่ดูทุกๆอย่างหมดเลยแหละวันนี้ขออนุญาตให้ดูโง่เฮงของ
ครับ
พี่โอนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วต้องดูภาพแรกก่อน
เอาดูภาพแรก
นะครับ
ดูภาพแรกที่ป่วยค่ะ
คือภาพแรกที่เห็นเนี่ย
ฮะ
นะครับถ้าพูดถึงเรื่องความสมมาตรสมดุลเนี่ย
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า ส่วนเกินเยอะ นะครับ
อ่า
รูปแก้มด้านข้างที่หย่อนคล้อยนะครับลักษณะของแก้มด้านกลางเนี่ยตอบลงไปเนี่ย นะครับทำให้เกิดเขาเรียกว่าเกิดความเครียดและความวิตกกังวลค่อนข้างสูง
อืม
นะครับรอยตีนกาและกระหมับแบนเนี่ยมันหมายถึง
ครับ อืม
มีเรื่อง ยุ่งเหยิงวุ่นวายให้แก้ไขได้ค่อนข้างเยอะ
โอ้ อืม
นะครับ
ยุ่งเหยิง
แล้วก็
เดี๋ยวต้องไปกลับไปทุกปี
ข้อดีของพี่เขาเองเนี่ยเขา คางเขาได้รูปนะครับเมื่อคางได้รูปเนี่ย
อืม
จะทำให้บั้นปลายชีวิตดีนะครับ
อืม
แล้วพอ คืออันแรกเนี่ยปัญหาเยอะมากนะครับแต่พอปรับเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเรื่องสมดุลเนี่ยสมมาตรสมดุลที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยคิ้วที่ยกขึ้นคิ้วหมายถึงความคิดนะครับ
อืม
มันหมายถึงการตัดสินใจ นะครับฉะนั้นคิ้วที่ยกขึ้นจากที่คิ้วตก นะครับแล้วก็ หางตาด้านข้างเนี่ยมีรอยตีนกามากมายเนี่ย ทำให้การทำมาหากินเนี่ยค่อนข้างจะมีอุปสรรค
อ๋อเหรอ
อืม
นะครับอุปสรรคเยอะ
มี มีเยอะเหรออืม
นะครับอุปสรรคค่อนข้างเยอะคราวนี้เนี่ยเมื่อรูปที่2พอทำ MakeOver ขึ้นมาแล้วเนี่ย สิ่งที่ได้ดีกับพี่เขาเลยเนี่ยคือหนึ่งความสมมาตรสมดุล
อืม
ฉะนั้นเมื่อมีความสมมาตรสมดุลของรูปหน้ามาก
มานี่เลย
จะทำให้การขายการ
ทำแล้ว
พี่อยากพี่นั่งเลยขอโทษนะครับ
ค้าการขายเนี่ย นะครับการค้าการขายเนี่ยราบรื่นขึ้น
ตายแล้ว ไม่ใช่พี่ต้องนั่งตรงนี้เลย
หาเงินได้ง่ายขึ้น
อืม
นะครับเห็นชัดเลยความเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของคนเนี่ยจะหาเงินได้ดีไม่ได้ดีเนี่ยอยู่ที่ใบหน้าเลย
เอาหน้าเพีย
ตายแล้ว
ใบหน้าเป็นจุดเริ่มต้นเลย
เพีย
โอ้
รูปแรกเนี่ยอายุ50เนี่ยคนก็ต้องเชื่อว่า50แต่ตอนนี้คือรูปหลังเนี่ยเอาตัวจริงมานั่งแล้วเนี่ย
40 กว่า
40 นิด
40 กว่า
40
ขอโทษนะ
ๆใช่ครับ
ช่วยยืนยันนิดนึงว่าอันเนี้ยรูปตัวเอง
อ๋อ
ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
นี่
เอายายมา
แน่นอน
ไม่
ถ่าย
ต้องเรียนจริงๆว่าตกใจมากที่พี่หมอมาทำรูปก่อนทำหลังทำไว้อะ
โอ้
เสียดายก่อนทำไม่ถ้าไม่ยิ้มน่าจะเห็น
พี่ทนมันได้ยังไงกับชีวิตอะ
จะเห็นชัดกว่านี้
ใช่
ก็เนี่ยรีบมานี่ไงคะเนี่ย
นี่
เออ
แล้วอย่างที่อาจารย์เลิกพูดเนี่ยลองถามลอง
ครับ
อืม
เรียนถามพี่โอตรงๆว่าตอนที่มันมีเยอะแยะอย่างเงี้ยเป็นจริงอย่างที่อาจารย์พูดไหม
ก็มีติดขัดอะค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
ใช่ไหมแบบว่าพอจะทำอะไรมันก็ติดขัด
พี่ไปนั่งไง
มันติดไปหมด
ถึง ใช่พอถึง
ครับ
จริงเหรอพี่โอ
เบรกกลับมาใช่
โอ้ตายแล้ว
เบรกกลับมาเมืองไทยเนี่ยมาหาเพราะมาหาคุณเป้กับคุณหมอมาศก่อนเลยเนี่ย
ครับ
อืม
มาปรับเปลี่ยนเนี่ยค่ะ
เออ
คือรูปหน้าที่ดีมัน
ใช่ไหมคะ
อ๋อ
หมายถึงความราบรื่น
อืม
อ๋อเหรอฮะ
ของการได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง
อ่า
เดี๋ยวก่อนอาจารย์เคยบอกว่าจมูกเนี่ยคือเก็บเงินเนาะ
ใช่ครับจมูกนี่คือการเงินเลย
แต่ตรงเนี้ย ไอ้เส้นที่จะไปจมูกอะลำบาก
โอ้ใช่
ใช่ครับถูกต้องถูก
ใช่ป่ะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถนนไปหาเงิน
ใช่ครับ
แล้วพี่ทำถูกแล้วใช่ป่ะ
เนี่ย
ก็ถูกต้องจับมือสิ
ถูกครับ
เออ
เพราะว่าสันจมูกเนี่ยมัน
คิดถูกแล้วใช่ไหม
เออ
หมายถึงสันจมูกเนี่ยมันหมายถึงความยากง่ายของการได้
อ่า
มีไกล
เงิน
อ่า
อืม
ฉะนั้นถ้ามีสันจมูกสูงนะครับ
ฮะ
ความราบรื่นของการได้เงินก็จะมากขึ้น
อ๋อ
อื
เนื้อจมูกพี่มี
ม
อืม
อืม
ฉะนั้นพี่เป็นคนโชคดีตรงที่พี่มีเนื้อจมูก
ตรงช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนื้อจมูกสวยฉะนั้นเนี่ย
อืม
ความจะได้มาซึ่งเงินทองเนี่ยมันก็มีอยู่
อืม
แต่คราวนี้เนี่ยกว่ามันจะได้มาเนี่ยมัน
อืม
ก็ลำบาก
เหนื่อย มันลำบาก
อืม
อืม
นะครับพอเติมสันจมูกเข้าไปจะด้วยฟิลเลอร์เข้าไปแล้วทำให้รูปดั้งจมูกสูงขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เงินก็เข้าได้ง่ายขึ้นความเครียดเยอะจากเกิดจากอะไรเกิดจาก
นะ เออ
กำมับหรือหางตาพี่ตกลงมา
อ่า
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่าฮะ
อ๋อแล้วช่วงคิ้วด้วยไหมคะอาจารย์
อันนี้ ใช่ครับคือช่วงคิ้วและหางตาเนี่ยคือ เขาเรียกว่าครอบตา
อืม
เมื่อครอบตาทำให้เราเนี่ยเวลาเรามองปัญหานั้นจะเป็นเรื่องติดขัดไปหมด
อ๋อ
แต่พอเราเปลี่ยนแปลงโหงวเฮ้งปุ๊บเนี่ยความราบรื่นในความคิดการตัดสินใจก็จะดีขึ้นเยอะด้วย
เออ อืม ครับ
เออ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดเมื่อปรับเปลี่ยนแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณเลยเนี่ยคือความเปลี่ยนแปลง
อืม
อ๋อค่ะ
เออ
ความเปลี่ยนแปลงคือคนเห็นก็ชอบล่ะ
เออ
แต่ผลพลอยได้จากความเปลี่ยนแปลงนั้นคือมันคือเงินทองนั่นเอง มันคืองานที่คุณจะได้
อืม พี่ช่วยยิ้มแบบเดิมสิไม่ใช่ยิ้ม
ยิ้มยิ้มให้เหมือนหน้าเดิมอ่ะไม่
เออ
เหมือนไหมคะ
ต้องหันหน้ามาอย่างนี้
ยิ้มให้เหมือนสิ
อ้าวมันไม่เหมือน
หันหน้า
ก็ยิ้มให้มันเหมือน
พี่หันหน้ามาด้านนี้เออแล้วยิ้ม
<laughs> พี่ยิ้มอย่างนั้น
เอียงไม่มองนี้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 
นี่ตะแคง
มองนี้นี่มองนี้เอียงหน้าเอียงหน้ายังไม่เหมือนยังไม่เหมือนเลย
เออ ตาย
ทำหน้าไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเลยครับ
นี่พี่จะออกไปนอกประเทศได้ไหมเนี่ย
จะกลับไปได้ยังไม่รู้
ตายแล้ว
เออ
เลยเข้าได้ป่ะ
นี่คนละรูปเลยเนาะ
ไม่เหมือนเลยอ่ะ
คนละรูปเลย
เออเหมือนพี่ถอดเงาะออกอะถอดสีถอดหัวเปลี่ยน
อืม
โอ้ตายถอด
หน้ากากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่สวยไปเลยอะไม่หรอกคือเข้าใจว่าโครงสร้างอดีตสาวๆเขาสวยแบบนี้
อืม สวยสวยแบบน่ารักถ้าสวยแบบ
ใช่ครับถูกต้อง
แล้วพี่อาจจะเป็นอย่างที่อาจารย์เลิกว่าพี่อาจจะมีความเครียดความหมกมุ่นหลายๆเรื่องอะทำให้พี่
น่ารัก
stress และเกิด
ความวุ่นวายมัน
อืม
ความเครียด
จะสูง
วุ่นวายในชีวิตเยอะคางเนี่ยกำลังเพิ่งจะสังเกตถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้เนี่ย
มันบุ๋มไปนิดนึง
ใช่ไหม
มัน
มันก็เป็น
ใช่ครับ
เผาตรงนี้เป็นนิดนึง
อืม
นิดเดียว
คือคางมันหมายถึงความสบายในบั้นปลาย
เนี่ยตัวเองดูสิ
ตกลงบายเอ้ยสบายหรือไม่สบายคะตอนนี้
ความสบายในบั้นปลายของพี่เนี่ย
สบายแต่ว่า
ใช่
มันจะมีติดนิดหน่อยแค่นั้น
มัน
ตรงนี้เหรอ
เองก็ไม่ได้เยอะ
มีใหญ่ระดับหนึ่งแหละมันไม่ได้เล็กไง
ใช่ครับ
เออ
เข้าใจว่าแต่มันไม่ได้รูป
แต่คางยาวได้
ข้างล่างมันบุ๋มไปนิดนึง
มันบุ๋ม
มันบุ๋ม
อ่า
ตรงนี้
ไปนิดนึง
บุ๋มไปหน่อยหนึ่ง
ใช่ไหม
นิดนิดเดียว
ใช่ครับ
เออ
คามันมาแล้วแต่มันขามันแหว่งอ่ะพี่เข้าใจว่า
อัน
นิดเดียว
แหว่งมั้ย
เนี้ยนิดเดียวไม่ได้เอาความสวยงามนะแต่เรื่อง
ข้างล่างเนี่ย
เออ
โหงวเฮ้ง
เห็นปะ
แล้วนี่เขาไม่ได้เอาตังค์มาเลยวันนี้
เอ้ยไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยว
เออ
ไม่เป็นไรครับ
พี่นั่นให้จริงๆเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีความรู้สึกถ้าเกิดว่าฟังเรื่องโหงวเฮ้งปุ๊บเนี่ยเรารู้สึก
อ่ะอย่าไปเก็บที่ซานฟราน
อืม
ว่าเออใช่
ถ้าเติมอีกนิดนะคะอาจารย์
จริงๆเนี่ยนิดเดียวอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ครับ รูปหน้าเราเป็นแบ่งตามช่วงอายุ
อืม
ช่วงระหว่าง 20-30 ปีเนี่ยจะอยู่ที่หน้าผาก
อืม
อืม
30-40 ปีจะอยู่ที่คิ้ว
อืม
40-50 ปีจะอยู่ที่จมูก
อ๋อ
50 ปีถึง 60 ปีอยู่ที่ระหว่างร่องปาก
ที่ปาก อ๋อเหรอคะ
60 ปีถึง 70 ปีจะอยู่ที่คาง
อืม
อ๋อ
แต่เวลาอันนั้นคือเป็นการคำนวณหา
ใช่
แต่เวลา เราหาเนี่ยเราจะหาตามอายุไขมนุษย์ซึ่งอายุไขมนุษย์ไม่เท่ากัน
อืม
ถ้าคนที่มีรูปหน้าสวยๆเนี่ยความเจริญรุ่งเรืองเร็วๆเนี่ย จะเร็วมาก คือเขาจะโตเลยมีเงินมีทองไหลเข้ามาเทมาเต็มไปหมดฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรา
อ๋อค่ะ
จะหาว่าชีวิตบั้นปลายเราจะสบายเราเจ็บไข้ได้ป่วยไหมเนี่ย ผมจะดูหลายๆอย่างแต่คางมันจะเป็นตัวบอกอย่างหนึ่ง
อืม
ว่าชีวิตเราบั้นปลายจะสบายหรือเปล่า
คางประมาณ 60 70 อายุ60
แล้วตัวเองทำไมเพิ่งบอกพี่วันนี้
ใช่ครับ
ค่อยมาทำก็ได้พี่ 60ค่อยมาทำ
พรุ่งนี้ อ๋อ
60 ค่อยมาทำได้
ไม่ได้ อ้ายมันจะรวยช้าสิคะ
ไม่ใช่ก็คือจริงๆไม่ตอนแรกต้องขอโทษนะไม่ได้นึกถึงไงแต่เพราะว่าพออาจารย์พูด
พอมาดูใช่
ครับ
เลิกปุ๊บเนี่ย
แล้วตกลงทางนิดนึงเหรอคะ
แตะนิดนึง
นิดเดียวครับนิดเดียวไม่เยอะครับ
อืม
มันแหว่ง
เพราะว่ามันคือ
อืม
ความสมมาตรสมดุลและด้านคางนี่ยังมี
เนี่ย
โทษนะ
หน่อยหนึ่ง
มันจะทำให้
ทำมา
มันทำให้ปากล่างพี่ไม่ยื่นด้วยทำให้ปากล่างฟันล่างพี่อะดูไม่ยื่น
ใช่ครับ
เออ
อืม
อ่า
งั้นตอนนี้ฟันล่างมันดูยื่นมานิดนึง
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เบี้ยว
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ส่วนตัว ณวันที่ลงแลนจากเครื่องมาเลยเนี่ยมาถึงที่นี่และวันนี้อยู่มาเป็นเวลาระยะ
หนึ่ง
หนึ่ง
เวลา 1
เดือนค่ะ
เดือน
เดือน
อืม
นะครับ1เดือนที่อยู่เมืองไทยมารู้สึกความประทับใจส่วนตัวกับเรื่องราวของความเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ทำแล้วก็สวยขึ้นนะคะดูเด็กเมื่อวานมี ไปเจอคนไม่รู้จักนะทักบอกพี่40เท่าไหร่แล้วโอ้ฟัง
อืม
อุ้ยตายแล้วเฮ้ยกินตะขาบมาแล้วอ่ะต่อ
เออ
ก็เลยกลับไปก็น่าจะมีคนทักเยอะอยู่นะคะเพราะว่าเพื่อนๆก็โพสต์ไว้ให้รูปให้ดูที่หน้า
กรีด
รอดูกันอยู่
ใช่เพราะเราดูค่ะ
อืม
แต่พี่คิดถูกแล้วผมว่าพี่ตัดสินใจถูกเพราะว่าระยะเวลาที่พี่มาตรงเนี้ย
อืม
หนึ่งถ้าถามว่าถ้าเกิดความเปลี่ยนแปลงผมว่าเปลี่ยนแปลงแน่
อืม
กลับไปนี่
เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่พี่ทำเพราะคนก็มองว่าพี่สวยแล้ว
อืม
อ้าวค่ะ
แต่ผลจากการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยคือเงินทองและงาน
ค่ะ
นี่เรื่องจริง
เอาพี่แล้วพี่ประทับหน้าตัวเองแล้วพี่ประทับใจทางร้านหรือเปล่าประทับใจคุณหมอหรือเปล่าคะ
อ๋อประทับใจค่ะทั้ง
อืม
อ่ะ
คุณหมอทั้งคุณเป้นี่โอ้น่ารัก
ในขอให้พี่เล่านิดนึง
นี่คนนี้น่ารักตั้งแต่วัน
อืม
อ่า
แรกที่
อ่า
อืม
เจอใช่ไหมแล้วอุ้ยน่ารัก
เป็นยังไง หน้าตาเหรอหรือว่าอะไร
โอ้หน้าตาก็หล่อหล่อทั้งคู่เลยทั้งคุณหมอทั้งแบบเป๊ะ
อ่า อ่า
อืม
เป๊ะ
บรรยากาศนะคะบรรยากาศ
บรรยากาศก็สุดยอดค่ะทุกคนเด็กที่นี่
อ่า
ดูแลดีมากนะคะเป็น
เป็นกันเอง
อืม
กันเองค่ะ
อ่า อันนี้พิธีกรร่วมค่ะ
อ๋อละ
อ่า
มีสัมภาษณ์
อ่า
แล้วก็อุ้ยน่ารัก มากลับไปก็ประทับใจนะคะบอกไม่ถูกว่าก็ต้องกลับไปก็จะไปเชียร์ให้ทุกคนนะคะที่นี่
ครับ ครับโอ้ยขอบคุณมากครับ
ประทับใจมากค่ะ
พี่โอก็เป็นท่านหนึ่งนะครับที่เราต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางสมาร์ทคลินิกนะครับรวมถึงอาจารย์เลิกเนี่ยต้องเรียนตามตรงก่อนวันนี้เนี่ยอาจารย์เลิก
ค่ะ
มาแบบ private มาก
เป็นวันที่แบบ private แบบว่า private จริงๆเลยนะครับที่แบบว่ามา
อืม
relax แต่วันนี้ขอให้อาจารย์
เพราะอาจารย์ก็จะมาติดตามเรื่องผมครับเพราะว่า
อ๋อ
อืม
ผม
นี่ขอโทษนะครับผมอาจารย์ขึ้นแล้วเดี๋ยวต้องให้พี่หมอถ่ายเพิ่งรู้
เออ เออใช่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้น
เนี่ยครับ
เลย
แล้วขึ้นแล้ว
นะครับ
อันนี้กี่เดือนแล้วนะทำมา
4 เดือนครับ
อ๋อต้องรออีกสอง
4เดือน
เข้าเดือนที่
เดือน
ต้องรอสิ
4ต้องเหลืออีก2 เดือน
อีกสองเดือนอีกสอง
มันถึงจะขึ้น
ถึงจะเต็ม
เดือนใช่อีกสอง
เห็นชัด
ใช่ผม
เดือน
เพิ่งปลูกผมไปครับว่ามา
ใช่
อืม
ติดตามเรื่องผม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถามว่าขึ้นไหมผมการันตีครับว่าขึ้น
อันนี้ลายใหม่อันนี้คือ
ขอโทษนะฮะตรงลายนี้
นะครับ
ลายใหม่เนี่ยตรงเนี้ยคือ
ใช่ครับ
นี่หมดเลย
ใหม่
อืม
เนี่ย
คือตอนแรกเนี่ยคือตีนผมอยู่ตรงนี้
ใช่อยู่ข้างบน
อืม อ่าอยู่ตรงนี้
แต่ตอนนี้คือตีนผมเนี่ยเราเปลี่ยนลายมาอยู่ตรงนี้
อ่าใช่กำลังลอม
เออใช่
เราจะเห็นว่ามันขึ้น
แรมลอมแรมอยู่
ใช่
อืม
จริงๆนะครับการันตี
แล้วก็
เริ่มขึ้น
ครับแล้วก็อีกคนครับที่เปลี่ยนและดูดีขึ้นก็พี่เพชร
อุ้ยนี่ค่ะลดกรามค่ะเมื่อก่อนหน้ากลมเหมือนเหรียญบาทเลยค่ะพอลดกรามแล้วทีนี้หน้าเริ่มสวยแล้วค่ะสวย
พี่เพชร เหรียญบาท นะครับผู้ชมทางบ้านครับต้องขอขอบคุณมากนะครับกับพี่โอนะครับร้อยไหมแบบถาวร10 ปีนะครับรวมถึงได้มีการแก้ไขจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์จมูกนะครับแต่งจมูกไปนะครับก็เรียกว่าทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆนะครับภาพนี้เป็นภาพที่สรุปและบ่งบอกได้เลยนะครับว่าเปลี่ยนแปลงขนาดนี้นะครับใครหลายคนที่อยากจะให้อะไรในชีวิตเนี่ยจะได้ดีขึ้นนะครับก็นึกถึงพี่โอเป็นตัวอย่างและเอาพี่โอเป็นไอดอลหรือว่าเป็น
เยอะมาก สวยขึ้นจริง
เอา
ตัวอย่างได้
ค่ะได้
นะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทั้งพี่โอนะครับขอบคุณทั้งอาจารย์เลิกและพี่เพชรนะครับที่ให้เกียรติกับรายการใช่ไหมครับพี่หมอมาศครับ
ครับ
อืม
พี่หมอมาศไม่เห็นหน้าแต่ว่ามีเสียงอยู่โอ้โหพี่หมอต้องยกความดีความชอบให้พี่หมอมาศ
อืม
เผอิญผู้ชมทางบ้านพี่หมอมาศนะเรียกว่ายกไหม
อ่า
เขาใช้ไหมถาวรแบบ10 ปีดึงลิฟต์แล้วก็
อ่า
ทำพวกริ้วรอยแก้ไขปัญหาหางตาหน้าผาก
ใช่
แล้วก็มีแต่งจมูก
อืม
แล้วก็แต่งคาง
คางยังไม่ได้ทำ
ใช่ฮะ
แต่ตอนนี้ทำไปแล้วอืม
หลังจากนั้นทำเสร็จแล้วเนี่ยประกอบกับพออาจารย์เลิกเห็นปุ๊บบอกว่าเนี่ยศาสตร์ของโง่เฮงเนี่ยตรงเพะเลย
อืม อืม
ขาดคางพี่หมอแล้วแต่งคาง
อืม
ทำไมถึงทำแล้วออกมาแล้วมันพอดีขนาดนั้นนั่น
ก็ มันเป็น art ไง
เออ
มันเป็นศิลปะก็แค่มองมันก็ง่ายๆมันก็เหมือนกับว่าเรามองดูเสร็จปุ๊บเราก็ดูว่าเออหน้าที่ควรจะสวยเป็นยังไงตรงไหนเกินก็ตัดออกตรงไหนน้อยไปก็เติมเข้าไปก็จบละ
ครับ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีในการเติมในการตัดเนี่ยมีเยอะแยะมากมายแบบที่เรียกว่าไม่ต้องการ
ครับ
ไปถึงขั้นตอนการผ่าตัดบางทีเป็นน้อยๆเนี่ยการใช้การฉีดการแต่งอะไรบางสิ่งบางอย่างก็สามารถชดเชยได้อย่างรวดเร็วแล้วก็พักฟื้นได้ไม่นานก็ได้นั่นแหละใช่
อืม ครับ อืม นะผู้ชมทางบ้านหลายท่านที่คิดว่านะครับมองกระจกนะครับแล้วกระจกมันร้าวเป็นรอยแล้วก็อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่ามันร้าวในใจซะมากกว่านะครับอยากให้เราดีไซน์รูปหน้าส่งรูปหน้าตรงและด้านข้างเข้ามานะครับเดี๋ยวเราดีไซน์และจัดให้ว่าคุณควรจะแก้ไขแบบไหนนะครับ
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
ประมาณแบบนี้นะครับส่งรูปเข้ามาในโปรแกรม LINE นะครับเดี๋ยวเราจะได้บอกว่าคุณควรทำแบบนี้นะแล้วเราจะได้จัดแพ็กเกจให้คุณถูกว่านะครับจะได้เตรียมงบประมาณไม่ผิดเพี้ยน
อืม อืม ใช่ เออใช่
นะครับสามารถถ้าเกิดว่า ดีไซน์แล้วจะแวะเวียนเข้ามาหาเรานะครับเราอยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์แยกเสนานะครับอยู่ที่ห้าง Festival Walks นะครับมาจากมอเกษตรเนี่ยสะดวกนะครับสังเกตตอหม้อตรงกลางเนี่ยนะครับมันจะเป็นตอหม้อทางด่วนนะครับ
อืม ใช่
131 ตรงกับตอหม้อ131 เพะเลยนะครับอ่ะวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากกับสถานที่ที่สวยหรูอลังการ
อืม ใช่
The Royal Residence นะครับอาคารสถานที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณนะครับแล้วใครที่อยากจะเข้าไปรีวิวดูรายการของเราพี่หมอครับ
อ่า
สามารถดูจากไหนครับ
ก็สามารถดูจากเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ www.smartclinic.com นะครับ
ครับ ครับ
หรือจะเข้าไป search ใน YouTube เลยก็ได้นะครับหาชื่อใครหาชื่ออะไรนะจ๊ะ
ครับ หาชื่อคำว่าเป้พีระยุทธนะครับหรือว่าพี่หมอมาศไม้ประเสริฐนะครับหรือว่าจะไปดูที่
อืม
Anti Aging by หมอมาศหรือจะไปดูที่
อ่า
Smart Clinic นะครับตอนนี้เราหาใน
ใช่
YouTube รวมถึงเว็บไซต์ที่พี่หมอเกริ่นไปเนี่ยเปลี่ยนเป็น .com เนี่ย
อืม
ในนั้นเนี่ยจะมีหน้าเพจที่สามารถคลิกเข้าไปดูรายการได้นะครับทั้งนั้นคุณเข้าไปรีวิวย้อนหลังได้นะครับทั้งหลายทั้งมวลนี้เราลงใน
ใช่
YouTube แล้วคุณสามารถดูรีวิวได้ว่าคุณน่ะควรจะทำแบบนี้ทำแบบนั้นหรือไปฟังเสียงสัมภาษณ์ความประทับใจนะครับวันนี้เราทั้งสองขอลาไปเพียงเท่านี้และติดตามรายการ
ใช่
Smart Lifestyle รายการดีๆแบบนี้ Anti Aging ได้ใหม่นะครับกับวันและเวลาเดียวกันนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ